จดหมายเหตุกรุงศรี เดี๋ยวนี้เวลาถ่ายรูปเราทุกคนพร้อมยิ้มสู้กล้อง แต่เคยสังเกตไหมครับว่าในภาพถ่ายเก่าๆ คนในภาพมักจะไม่มีรอยยิ้มปรากฏ ไม่ใช่ว่าคนสมัยก่อนเคร่งขรึมหรือไม่มีความสุขนะครับ แต่เป็นเพราะเทคโนโลยีการถ่ายภาพในยุคนั้นยังไม่รวดเร็วเหมือนทุกวันนี้ กล้องถ่ายรูปยุคแรกอย่างกล้องดาเกโรไทป์ต้องใช้เวลานานหลายนาที ในการถ่ายภาพแต่ละครั้ง ผู้ถูกถ่ายต้องพยายามอยู่นิ่งที่สุดเพื่อไม่ให้ภาพเบลอ จึงมักจะถ่ายรูปในท่าที่ยืนตรง หรือนั่งเก้าอี้มีแกนเหล็กพยุงคอด้านหลังให้อยู่นิ่งๆ การยิ้มค้างนานหลายนาทีเป็นเรื่องยาก ประกอบกับในสมัยนั้น การยิ้มกว้างจนเห็นฟันถือเป็นกิริยาที่ไม่สุภาพ ผู้ที่ถ่ายภาพจึงมักจะทำหน้านิ่งๆ ไม่ยิ้ม และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ภาพถ่ายเก่าๆ เต็มไปด้วยใบหน้าที่เรียบเฉย ไม่ใช่เพราะไร้อารมณ์ แต่เป็นเพราะต้องอดทนเพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุดในวันนั้น กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย